เครู้สึกว่าระบบการศึกษาที่ศึกษาอยู่ในสมัยก่อน ก่อนที่เคจะมาเรียน GED มันไม่ค่อยโอเค เค้กเห็นพี่เค้กที่ประสบความสำเร็จอะเขาเรียน GED แล้วเขาไปเร็วมาก เขาประสบความสำเร็จเร็วมาก เค้กตัวเค้กเองเค้กก็อยากรีบเรียนก่อน รีบจบ แล้วก็มาทำงานต่อที่บ้าน ให้มันเพิ่มพูนไปเรื่อยๆ ก็ชื่อเค้กนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งเรียนจบ GED ไป ตอนนี้ก็เป็น TikToker ชื่อดังทั่วไปสมัยก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยดังแล้วแต่โอเคอยู่ คณะนวัตกรรมค่ะ สื่อสารมวลชนของมหาลัยธรรมศาสตร์ สอบเสร็จแล้วหมดค่ะ ตอนนี้เหลือทำ port แล้วก็ยื่น อนาคตอะค่ะ อยากจะเปิดเป็น production house ของตัวเองอะค่ะ แต่ว่าทำงานเองแบบรับจ้างอะไรต่างๆ พวกถ่ายงานตัดงาน ถ้ามันจะแบบว่าไปด้วยกันได้ ดี มีชื่อเสียงโด่งดังดีมาก คุณครูก็น่ารัก สถานที่กว้างขวาง ชอบโซเชียลค่ะ อาจริงก็ชอบทุกคน แต่ว่าถ้าที่หนึ่งในใจเนี่ยครูแดนค่ะ ชอบครูแดน ครูแดนสอนวิชาโซเชียลค่ะ เทคนิคที่คุณครูสอนนะคะ สามารถเอาไปใช้จริงได้ในห้องสอบได้เลยค่ะ ก็บรรยากาศตอนเรียนเนี่ยจะไม่ตึงเครียดมาก มันจะมีการพัก มีการ relax ผ่อนคลาย เนื้อหาที่สอนเนี่ยอาจจะดูเยอะแต่ว่าไม่เครียด เพราะว่าเทคนิคการสอนของครูที่เนี่ยดีมาก พี่พี่น่ารัก ช่องนะคะ พิมพ์เข้าไปชื่อว่าพี่ชาติ ถ้าหาไม่เจอจริงก็ดูคนอื่นแทน อย่ามาดูเลย อายเขา มันก็คนละเวอะเนาะ การที่เราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราต้องดูตัวเราเองด้วย ดูสถานการณ์ต่างๆด้วย แต่ว่าเคว่ามันก็ดีนะ GED อะ มันก็จะทำให้รวดเร็วขึ้น อ่ะบางคนอะ อันนี้เคมองเลยนะว่า opinion ของบางคนเกี่ยวกับ GED อะ บางครั้งก็จะดูแย่แบบว่าเด็กที่เรียน GED จบเนี่ย ก็คือจะตามเพื่อนไม่ทันตามมหาลัย แต่มันไม่จริงค่ะ GED เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่ง มันก็เพิ่มพูนของเราได้เรื่อยๆ ถ้าเราเรียนพิเศษเพิ่มเติม มันทำอย่างนี้ไม่ได้ มันระบุไม่ได้ว่า เอ้ย ไอ้เด็ก GED มันจะไม่เก่ง ถ้ามันจบมาอะไรเงี้ย มันจะตามเพื่อนไม่ทัน ไม่จริงค่ะ ผิดค่ะ <laughs> ถูก ตัดสินใจถูกมากเลยค่ะ ที่มาสอบ GED